จะบอกว่าช่วงนี้ Shutterstock ดองงานนะครับ มีใครเป็นเหมือนผมบ้างครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องมันสุกมากนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตภาพที่ขายได้ อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ แต่ก่อนจะเข้า อี พี หกสิบเอ็ด นะครับ ก็จะถามทุกคนว่าช่วงนี้ใครโดน Shutterstock ดองงานบ้างครับ ของผมเนี่ย สี่ห้า วันแล้วนะ จะเกือบอาทิตย์แล้วนะ ยังไม่ตรวจเลยอ่ะ เอ่อ ใครเป็นเหมือนผมก็คอมเมนต์มาบ้าง หรือของใครที่แบบว่าก็ยังตรวจอยู่นี่อะไรอย่างนี้ก็เมนต์ได้นะครับ เพราะว่าของผมไม่ตรวจเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ก็เราจะเริ่มกันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไป ไปดูกัน ตอนนี้มี แปดสิบห้า โหลดนะครับ ยอดรวมของเดือนนี้ สี่สิบสองจุดสี่เก้า เหรียญนะครับ อ่า วันอังคารที่ สิบเก้า มี เจ็ด โหลดนะครับ เราดูจากข้างล่างก่อนแล้วกันนะ หลังจากนี้ เป็นน้ำใส่สีผสมอาหาร ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญ นี่ อันนี้นะฮะ ถ่ายเมื่อ ยี่สิบ เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด มี สาม โหลด ศูนย์จุดสามเจ็ด เหรียญนะครับ ยอดรวม ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งสอง วู้ ภาพนี้ไม่ได้ขายนานแล้ว ภาพนี้เป็นโหลน้ำที่ผมเผลอกดชัตเตอร์แล้วก็ยิงแฟลชไปนะ <laughs> แล้วผมก็เลยว่า เออ เอาวะ ลองส่งดู หกสิบเอ็ด โหลดเลยนะ เป็นเล่นไป ถ่ายเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ นู้นเลยนะครับ ก็ไม่ได้ขายนานแล้ว นี่เพิ่ง เพิ่งเห็นโหลดในรอบครึ่งปีมั้งเนี่ย สามเดือน ครึ่งปีประมาณนั้นแหละ มี หกสิบเอ็ด โหลด ยอดรวม สิบเจ็ดจุดสี่สี่ เหรียญนะครับ อ่า ไม่ได้เล่นๆนะ ไม่ได้มาเล่นๆ ภาพต่อมาเป็น Wooden Table ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับ เหมือนจะเป็นภาพใหม่นะ ก็เพิ่มเมื่อ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ก็ต้นปีนะ ก็เรียกว่าภาพใหม่เลยมั้งนะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ อันนี้ผ้าเป็นริ้วๆสีพิงโกนะครับ เพิ่มเมื่อ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบสาม ก็ประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้ว มี เจ็ด โหลดนะครับ ยอดรวม ยอดรายได้รวมก็ สามจุดสี่สอง เหรียญ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เหรียญ อันนี้เป็นภาพ แบ็กกราวด์ขาวดำที่เป็นภาพที่ขายดีอันดับที่สองในพอร์ตของผมเองนะครับ เพิ่มเมื่อ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้มี สองร้อยเก้าสิบเอ็ด โหลดนะครับ ถือว่าเยอะเลย ยอดรวมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่หนึ่ง เหรียญ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้ผ้าเป็นริ้วๆสีทองนะครับ ทองเหลืองทองประมาณนั้น เพิ่มเมื่อ สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบ นะครับ มีโหลดแรกนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญนะครับ โอ้โห ภาพเก่านู้นเพิ่งขายออก ภาพต่อมา background เทาดำเหมือนกัน ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ถ่ายเมื่อ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นเซตเดียวกับภาพป๊อป แต่ว่าอันนี้อาจจะเป็นภาพลองๆมาที่ขายได้บ้างนะครับ ยอดรวมก็ สามสิบเอ็ด โหลดนะครับ เจ็ดจุดแปดหนึ่ง เหรียญ เรียบร้อยนะครับ สำหรับวันที่ สิบเก้า ไปดูวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันพุธมี เจ็ด โหลดเหมือนกัน ดูจากข้างล่างนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญเป็นภาพสีน้ำศิลปะ ก็ใช้ พู่กัน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย สาด สาดลงไปในแผ่นกระดาษนะครับ ถ่ายเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันสิบเก้า โอ้โห เพิ่งเริ่มเลยนะ ตอนนั้นเพิ่งเริ่มได้ สองสาม เดือน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ก็มีโหลดแรกนะครับ ภาพต่อมา ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ภาพเป็นริ้วๆสีน้ำตาลทอง ถ่ายเมื่อ สิบเอ็ด กันยา สองพันยี่สิบ อุ้ย ก็นานมาแล้วนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โหลด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ก็ ช่วงนี้ภาพเก่าขายดีนะ ภาพ background สีดำนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ถ่ายเมื่อ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ยอดรวมก็ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ หกจุดสี่แปด เหรียญ เอ้ย ยี่สิบสอง โหลด หกจุดสี่แปด เหรียญ ภาพดำๆนี่ยังไงยังไงก็ยังขายได้นะ ภาพต่อมา background pink gold ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ถ่ายเมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มี หนึ่งร้อยเก้าสิบ โหลดเลยนะครับ ยอดรวม ห้าสิบแปดจุดสี่หก เหรียญ ภาพนี้เป็นภาพที่ขายดีอีกภาพหนึ่งแต่ว่าไม่ค่อยมีโหลดใหญ่ ภาพต่อมาเป็น Wooden Table ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เอ้ย รูปนี้ก็ อุ้ย ผิด ผิดรูปยังไม่ใช่ ไม่ใช่ รูปนี้ โอ้ รูปนี้ก็ ขายได้โหลดที่สองนะครับ ถ่ายเมื่อ ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสอง สมัยอยู่พังงานะครับ ตอนนี้ก็มี อ่า สองโหลดนะครับ ศูนย์จุดสามศูนย์ เหรียญ ถ่ายที่น้ำตกลามัน ที่จังหวัดพังงานะครับ ภาพต่อมา Wooden Table นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งหก เหรียญ อันนี้ก็มีสองโหลดนะ สมัยอยู่พังงาเหมือนกัน ถ่ายวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีสองโหลด ยอดรวม ศูนย์จุดสองแปด นะครับ เป็นภูเขาแถวพังงานั่นแหละ แต่เอามารีทัชนะครับ ก็เอา พื้นท้องฟ้าไปถ่ายแยกมา แล้วก็เอามาผสมนะฮะ ก็มีสองโหลด ภาพภาพต่อมา ศูนย์จุดสองหนึ่ง อันนี้เป็นภาพโบ bokeh นะ ผมซื้อ background bokeh wallpaper bokeh มาถ่ายเลย อันนี้เป็นภาพแนวตั้งนะครับ ถ่ายเมื่อ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ มีสองโหลด ศูนย์จุดสามหนึ่ง เหรียญนะครับ ต่อมานะครับ เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือวันวันนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น เก้าโมงสามสิบสี่ นาที มันต้องเป็น สิบเอ็ด โมงก่อน มันถึงจะเปลี่ยนเป็นอีกวันหนึ่งนะ อาจจะมีโหลดมาอีกก็ได้ประมาณนั้น เพียงแต่ว่าผมอัพเลยนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันมีสี่โหลดนะครับ ก็มี background เอ้ย เอาข้างล่างก่อน ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ เป็นภาพใส่สีผสมอาหารเซตใหม่นะครับ ถ่ายเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม ตอนนี้ยอดรวมก็มีสี่โหลด รายได้รวมก็ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ภาพต่อมาเป็น background เทาดำที่ขายดีที่สุดในพอร์ตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญนะครับ ตอนนี้ไป สี่ร้อยสิบสาม โหลดแล้วนะครับ เยอะที่สุดแล้วที่ผมทำมาเป็น เป็นภาพง่ายๆนะครับ ก็ถ่ายเมื่อ สิบห้า มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยอดรวมก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดหก เหรียญนะครับ เอ่อ ทุกคนเห็นไหมว่าบางครั้งเราไปคิดถึงภาพที่มันอลังการ ภาพที่มันสวยแบบสุดๆอ่ะ แต่ดูสิครับว่ากลายเป็นว่าผมลงทุนกับถ้วยกาแฟเมล็ดกาแฟ ลงทุนกับ background อลังการอะไรมาหลายอย่าง แต่สุดท้ายก็ขายไม่ได้ หรือขายไม่ดี กลับมาจบกับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดแผ่นเดียวกับแสงไฟนิดๆหน่อยๆ กลายเป็นให้รายได้ผมเยอะที่สุด เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ทุกอย่างมันขายได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปคิดว่าต้องเป็นของมีมูลค่าเท่านั้นนะครับ ภาพต่อมาก็เป็นภาพเดียวกัน ศูนย์จุดหนึ่งสอง เหรียญได้วันเดียวสองโหลดเลยก็ background ที่ขายดีที่สุดนะครับ เทาดำ ภาพต่อมาเป็น background pink gold นะครับ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อันนี้ก็ขายดีอย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้ไม่ตรวจภาพจริงๆนะ ภาพผมค้างไว้ตั้งแต่ผมทำคลิปก่อนที่เป็นผ้าม่านเห็นไหมครับ ก็ยังค้างอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาพล่าสุดนี้คือเส้นยางนะ เป็นเส้นยางนะทุกคน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามันยังค้างนะ ผมก็ส่งไว้ห้านี่ครับ แต่วันนี้ว่าจะใส่ภาพโฮโลแกรมเพิ่มไปหน่อย ตอนนี้ก็ใส่แนวนามธรรมไปเนาะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ Adobe Stock กันต่อ อ่ะ เราก็มากันที่ Adobe Stock กันต่อนะครับ ตอนนี้ก็มี เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ โหลดนะครับ ในปีนี้ของผม แล้วก็ตอนนี้รายได้ของเดือนนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสี่สาม เหรียญนะครับ เดือนนี้ผมน่าจะได้รวมแล้วน่าจะ หกพัน บาทขึ้นแน่นอน สองเว็บนะ เดี๋ยวเราก็มาเช็คที่วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า จนวันนี้ ภาพแรกนะครับเป็นโฮโลแกรมนะครับเป็นคอนโซลหน้ารถคันใหม่ของผมเอง นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันก่อน ราคา ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะครับภาพนี้รู้สึกว่าจะขายได้ สี่ห้า โหลดแล้วเหมือนกันนะ โฮโลแกรมก็เป็นอะไรที่ขายง่ายเหมือนกันนะ นี่ครับผมก็คือเป็นผมก็ถ่ายหน้าคอนโซลรถมาแล้วก็มาวาดโฮโลแกรมแบบง่ายๆแบบฉบับของผมเองนะครับใครที่ มี skill ไม่เยอะนะครับจะให้ผมสอนแนวโฮโลแกรมอย่างนี้ก็ได้นะครับ จริงๆมันมันเป็นโฮโลแกรมที่ กากๆก็ว่าได้ <laughs> แต่ในเมื่อมันขายได้เราก็มีสิทธิ์ที่จะทำลงไปนะ ภาพต่อมาเป็นภาพเป็นริ้วๆสีแดงนะครับ background blur อีกแล้ว ศูนย์จุดสามสี่ เหรียญนะครับ ผมชอบนะภาพแบบนี้มันดูเกลี้ยงๆ clean ๆให้มีรอยหยักนิดหน่อยอย่างเงี้ยผมชอบนะ ก็ไม่รู้ว่าว่าเอาไปทำอะไรแต่มันก็ขายดีที่สุดแล้วอะ อ่ะภาพต่อมาภาพเป็นริ้วๆสีทองเหลืองนะครับ ศูนย์จุดหกหก เหรียญ <laughs> ก็ถ่ายอยู่ซ้ำๆเดิมๆอย่างที่เห็นถ้าใครที่มีหลากหลายกว่าผมก็อาจจะขายได้ดีกว่าผมก็ได้ใครที่ขยันกว่าผมเนาะก็อาจจะขายดีกว่าผมแน่นอน แต่ว่าช่วงนี้ผมเองนั่นแหละเป็น นี่ขนาดขี้เกียจนะเออยังมีโหลดตลอดถ้าเกิดขยันขึ้นกว่านี้อะถ้าคุณเป็นคนขยันกว่าผมอะ ใช่ไหม อาจจะขายดีกว่าผมเยอะแยะมากมายนะครับอาภาพน้ำนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม เหรียญราคาของ Adobe เนี่ยถ้าเกิดว่า เฉลี่ยราคาทั่วไปเนี่ยจะ ขายดีกว่า Shutterstock มากนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นโหลดใหญ่เนี่ย Shutterstock ของของเขาดีจริงๆมันก็มีได้อย่างเสียอย่างนะอ่าก็เป็นน้ำเดี๋ยวว่างๆจะถ่ายน้ำแบบนี้อีกเนาะ ว่างๆจริงๆก็ว่างกันแหละบางช่วง <laughs> แต่มันขี้เกียจนะครับเพราะมันทำงานอย่างอื่นจนหมดพลังไปแล้วภาพต่อมา น้ำใส่สีผสมอาหารนะ ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะ น้ำใส่สีผสมอาหารนี้เป็นอะไรที่ผมชอบเหมือนกัน นี่นะผมใส่ว่า the surface of the orange water ripple ก็ประมาณว่าพื้นผิวน้ำน้ำส้ม นะครับ อันต่อมาอันนี้ background blur นะครับอันนี้ไม่รู้ต้องถ่ายอะไรแล้วแต่ว่าเราเพิ่มบัตรไปด้วยนะสีฟ้าอันเนี้ย ศูนย์จุดสามหก เหรียญมันจะมีภาพหนึ่งที่เป็นภาพเดียวกันแต่ว่าเป็นสีแดงอ่ะอันนั้นเคยติดภาพป๊อปอันดับสองแต่ตอนเนี้ยน่าจะหล่นมาอันดับสี่อันดับห้าแล้วนะครับก็ ก็ดูดีหรูหราดิ ชมภาพตัวเองก็ได้ <laughs> ภาพต่อมาเป็นภาพเดียวกันนะครับข้างบนข้างล่างเห็นไหมครับ background ภาพเป็นริ้วๆสีแดง background blur ศูนย์จุดเก้าสาม เหรียญนะครับ อ่ามันง่ายไหมล่ะ แต่ กว่าจะมาถึงจุดนี้ผมก็โอ้ยเบิกแรกเป็นปีนะกว่าจะได้ก็ภาพเดียวกันนะ ภาพต่อมา อ่า อันนี้ก็สวย อันนี้ผมชอบ เป็น background blur ที่ผมเอาแบบภาพซ้อนกันเนาะ เป็นภาพเบลอ จำไม่ได้เหมือนกันว่าถ่ายอะไร ก็ถ่ายทุกอย่างได้เบลอหมดแหละ ทุกคนลองดู ศูนย์จุดเก้าสาม เหรียญนะครับ นี่ สวยนะ รู้สึกว่าทำแล้วมันชอบก็ส่ง ผมเอาภาพซ้อนแต่ผมจำไม่ได้ว่าถ่ายอะไรบ้างนะฮะ ภาพต่อมา อันนี้ก็ background blur สีดำ ดำดำแดงๆเนาะ ศูนย์จุดเก้าสี่ เหรียญ ไหนดูหน่อยสิ ภาพนี้ไม่เคยขายมาก่อนแน่ๆเลย อ๋อ อันนี้เพิ่งถ่ายไม่นานครับ อันนี้เป็น ผมน่าจะใช้ฟิลเตอร์นะครับ ใช้ฟิลเตอร์ใน ใน Photoshop ทำนะครับ มันก็เลยออกลักษณะเหมือน เป็นตะข่ายตะข่ายอย่างนี้นะครับ ก็ลองใหม่ๆบ้างเออ มันก็ขายได้เร็วนะ ภาพนี้ขายได้เร็ว จำได้ว่าเพิ่งถ่ายไม่นาน อ่า นี่ไง ภาพที่ผมบอกว่าเหมือนอันสีฟ้าเมื่อกี้เห็นไหมนี่ แต่อันนี้แหละเคยเป็นภาพป๊อปนะครับ background blur นะ สีแดง ศูนย์จุดเก้าสาม เหรียญ นี่นะครับ ลักษณะมันเหมือนภาพเมื่อกี้สีฟ้า ตอนเนี้ยเมื่อก่อนอยู่ top สองนะ ตอนนี้หล่นมาที่สี่ที่ห้าที่ห้าที่หกประมาณเนี้ย ภาพต่อมาอันนี้ภาพป๊อปอันดับหนึ่งจะสองร้อยโหลดแล้วนะ ภาพเนี้ย อ่า ภาพเป็นริ้วๆ background blur สีแดงนะครับ สีโทน มืดกับสว่างนะ ศูนย์จุดเก้าสาม เหรียญ อุ้ย นี่นะครับ ก็เป็นอันนี้ นี่ก็เป็นผ้าเป็นริ้วๆสีออกทองๆขาวๆ pink gold นิดๆนะครับ อันนี้เป็นผ้ามีรอยยับนิดๆ อันนี้ก็ขายดีเป็นภาพที่เพิ่งถ่ายเมื่อต้นปีมกรา ก็ไม่ใช่ <laughs> ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ต้นปีมกราที่ไหนเล่า ต้นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ไม่ใช่มกราหรอก อาจจะเป็น สักช่วงมีนาเมษาจำได้นะ รูปนี้ ศูนย์จุดหกหก เหรียญนะครับ ชอบนะครับ ภาพนี้ชอบ ภาพไหนที่เราชอบแล้วส่งขายแล้วมัน มันขายได้ดีนี่เป็นอะไรที่โคตรปลื้มเลยนะ ก็สวยนะ มันเรียบๆดี ภาพต่อมาเป็น background กราฟิกนะครับ อันนี้ทำเองกับ Photoshop ล้วนๆนะฮะ ศูนย์จุดสามหก เหรียญ ภาพนี้ก็ขายได้บ้างแล้วนะ เคยเห็นว่าขายได้อยู่ นี่นะครับ ก็ทำแค่เส้นนิดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ไม่ต้องคิดอะไรให้มันเยอะนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่มีอะไรมาก ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ